นี่คือสรุปเรื่องราวของอดีตหลวงพ่ออลงกตและหมอบีตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงวันที่ถูกตำรวจรวบตัวนะครับ อดีตหลวงพ่ออลงกตจากเทพเจ้าเอดส์สู่ผู้ต้องหาคดียักยอกเงิน เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับทุกคนครับหลังจากที่ถูกตั้งคำถามมาร่วมเดือนนะครับที่สุดแล้วหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุผู้เคยถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าเอสก็กลายเป็นอดีตหลวงพ่ออลงกตหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอย่างเป็นทางการและสุดท้ายก็ยอมสึกในที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าพัฒนาการของเรื่องราวให้ฟังกันนะครับย้อนกลับไปเรื่องในเริ่มจากอาจารย์ตรินโพรักษาเป็นนักอาชญาวิทยาชื่อดังครับออกมาโพสต์เป็นนัยยะบอกว่าสร้างตัวตนด้วยประวัติปลอมหากินกับความศรัทธาตอนนี้กรรมกำลังเช็คบิลนรก is waiting และหากบริสุทธิ์ต้องกล้าชี้แจงอย่างหงายการ์ดเข้าใจผิดซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนก็พุ่งเป้าไปที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณนะครับจากนั้นเนี่ยข้อสงสัยก็พุ่งเป้าไปที่หมอบีและเริ่มเบนเข็มไปหาวัดพระบาทน้ำพุตอนแรกเนี่ยยังเป็นการตั้งคำถามว่าหมอบียักยอกเงินบริจาคหักหัวคิวก่อนเข้าวัดหรือไม่แต่ว่าไปไปมาๆครับคนเริ่มสงสัยว่างานนี้หมอบีอาจจะไม่ใช่ตัวการใหญ่ในการหักหัวคิวแต่อาจจะร่วมกับอดีตหลวงพ่ออลงกตผู้ที่มีเครดิตสูงและมีการหาเงินบริจาคได้เรื่อยๆครับข้อสงสัยหลักเนี่ยอยู่ที่ว่าทำไมเวลาเอาเงินบริจาคไปให้อดีตหลวงพ่ออลงกตต้องเป็นเงินสดเท่านั้นทั้งๆที่โอนผ่านบัญชีก็ได้และหมอบีก็บอกว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามดำริของหลวงพ่อหากสังเกตดูเนี่ยจะพบว่าวัดพระบาทน้ำพุและหลวงพ่ออลงกตเนี่ยตัดขาดหมอบีทันทีที่มีข่าวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ้างว่าไม่รู้เรื่องการจัดการเงินหรือการเอาเงินไปทำอะไรต่างๆนานาแต่หมอบีเนี่ยก็พูดตลอดนะครับว่าเคารพหลวงพ่ออลงกตต่อมาก็เริ่มมีการเปิดแผลครับอดีตหลวงพ่ออลงกตด้วยการตั้งคำถามถึงการจัดการเงินบริจาคที่มีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะนำไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่นๆนะครับโดยเฉพาะที่ดินกว่า สองพัน ไร่นอกจากนี้ยังมีอะคาเดมี่ฟุตบอลหรือว่าโรงแรมและคำถามใหญ่มากก็คือสิ่งต่างๆที่ซื้อเนี่ยกลับไม่อยู่ในชื่อของวัดหรือมูลนิธิแต่ไปอยู่ในชื่อคนใกล้ชิดหรือการที่ระบุว่ามีการเลี้ยงไข้ไม่ยอมให้ผู้ป่วยรับยาต้านไวรัสเพื่อหวังว่าให้เกิดภาพที่น่าเวทนาและได้เงินบริจาคเป็นจำนวนมากจากนั้นเรื่องก็เริ่มเข้าสู่เรื่องส่วนตัวครับและตั้งคำถามถึงความจริงเกี่ยวกับอดีตหลวงพ่ออลงกตจากเรื่องประวัติการศึกษาก่อนหน้านี้มีหลักฐานทั้งจากคนอื่นที่เขียนนะครับและหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเล่าเองว่าเรียนที่เทพศิรินทร์จบปริญญาตรีวิศวะม.เกษตรและปริญญาโทวิศวะจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียจนมีการไปสืบครับทั้งจากหลักฐานและพยานบุคคลสุดท้ายเนี่ยเมื่อจนต่อหลักฐานก็อ้างว่าเคยประสบอุบัติเหตุและความจำบางส่วนเนี่ยหายไปซึ่งที่บอกเนี่ยเพราะอยากเรียนในที่ที่กล่าวอ้างหรืออย่างเทพศิรินทร์เนี่ยก็อ้างว่าเคยไปเตะฟุตบอลด้วยก็เลยชอบครับจากนั้นไม่นานทีมข่าวสามมิติก็ไปเจอเรื่องสำคัญก็คืออดีตหลวงพ่ออลงกตอาจจะไม่ใช่ชื่ออลงกตเหมือนที่บอกครับแต่ว่าไปสวมชื่อคนอื่นมาอ้างเป็นนายอลงกตพลมุกเพื่อไปบวชรวมถึงอ้างเลขประชาชนสิบสามหลักของนายอลงกตตัวจริงด้วย ซึ่งต่อมาเรื่องก็เปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอดีตหลวงพ่ออลงกตเดิมชื่อว่าเกรียงไกรเพชรแก้วซึ่งตอนเกิดยังไม่มีเลขสิบสามหลักนะครับเพราะว่าเลขประชาชนเนี่ยเพิ่งจะมาใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดและในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับเกรียงไกรก็มาบวชแต่ไม่ใช้ชื่อตัวเองกลับใช้ชื่ออลงกตพลมุกและเลขสิบสามหลักของอลงกตพลมุกซึ่งจากหลักฐานเท่าที่มีในตอนนี้เชื่อว่าที่ทำเช่นนี้เพราะไม่ได้เข้ารับการเกณฑ์ทหารหรือว่าหนีทหารนั่นเองครับ ต่อมาครับเมื่ออดีตหลวงพ่ออลงกตไปทำบัตรประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แทนที่จะใช้ชื่อเดิมกลับใช้ชื่อใกล้เคียงกับที่ตัวเองเคยไปสวมชื่อก็คือเติมสระอูเข้าไปในนามสกุลจากพลมุกเป็นภูลมุกนั่นเองครับซึ่งการสวมความเป็นอลงกตไม่ได้หมดแค่นั้นครับแต่ว่ายังใช้เลขสิบสามหลักของนายอลงกตตัวจริงไปเปิดบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์ดังนั้นเมื่อโอนเงินเข้าพร้อมเพย์สิบสามหลักของนายอลงกตจึงไปโผล่ที่มูลนิธิอาทรประชานาถของวัดพระบาทน้ำพุ เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดมัดตัวว่าแอบอ้างเลขบัตรประชาชนจริงๆครับ จนเช้าวันนี้หลังจากรวบรวมหลักฐานตำรวจก็เปิดปฏิบัติการรวบตัวอดีตหลวงพ่ออลงกตตามหมายจับโดยเข้าไปถึงในวัดที่อาคารฟุตบอลใจฟ้าประชานาถช่วงเวลาประมาณตีสองนะครับแล้วก็สามารถจับกุมได้ที่รถตู้ที่จอดอยู่ มีข้อมูลว่าตอนแรกเนี่ยตำรวจจะเข้ารวบตัวตอนแปดโมงเช้าแต่ได้ข่าวว่าผู้ต้องหาเตรียมที่จะหลบหนีครับขณะที่ลูกศิษย์และคนใกล้ชิดบอกว่าถูกรวบขณะตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ อย่างไรก็ตามครับมีรายงานจากตำรวจว่าทางตำรวจเนี่ยเข้าไปแสดงหมายจับในทันทีซึ่งจากการตรวจค้นภายในรถตู้ที่มีอดีตหลวงพ่ออลงกตนั่งอยู่เจอเงินสดหลักแสนบาทกระจายอยู่ตามกระเป๋าต่างๆนะครับ โดยตำรวจเนี่ยกำลังขยายผลว่าเงินเนี้ยจะนำไปไหน สำหรับข้อกล่าวหาตามหมายจับประกอบด้วยหนึ่งทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ สอง ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและสามฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน จากนั้นตำรวจก็ไปรวบตัวหมอบีเช่นกันนะครับในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานให้กระทำความผิดที่บ้านของหมอบีตำรวจก็พบเงินสดกว่าสามล้านบาทเจ้าตัวในชี้แจงบอกว่าเป็นเงินจากผู้นำมามอบให้ในระยะเวลาแค่สามวันซึ่งก็มาจากคนที่ศรัทธาตัวเองจากนั้นตำรวจก็นำตัวทั้งสองมาที่กองปราบครับมีรายงานว่าตอนแรกเนี่ยหลวงพ่อไม่ยอมสึกนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็ยอมลาสิกขาเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ซึ่งทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับหรือว่าบิ๊กเต่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าคดีนี้ยังมีบุคคลใกล้ชิดที่อาจจะเกี่ยวข้องและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหากพบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิดอีกด้วยแปลว่ายังไม่หมดครับอาจจะมีคนที่ต้องถูกจับกุมเพิ่มอีกบิ๊กเต่าเล่าว่าช่วงแรกเนี่ยท่านทำด้วยจิตศรัทธาแต่ช่วงหลังเงินเยอะเลยเอาไปทำเรื่องอื่นโดยพฤติกรรมเช่นนี้เป็นมามากกว่าสิบปีขึ้นไป โดยเมื่อเงินเยอะใช้อย่างอื่นไม่ทันก็เลยเกิดกิเลสจึงนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยเอาไปซื้อที่ดินทำสนามฟุตบอลลงทุนในบริษัทที่มีทั้งขาดทุน และที่น่าตกใจก็คือจากการสอบสวนพบว่าเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นหลักพันล้านขึ้นนะครับสำหรับเรื่องช่วงเวลาที่หายไปหกปีก่อนจะบวชครับบิ๊กเต่าบอกว่าอดีตพระอลงกตเนี่ยเล่าให้ฟังแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรวมถึงเหตุผลที่สวมชื่อและเลขประชาชนของคนอื่นมีรายงานว่าจากการสอบปากคำครับอดีตพระอลงกตยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เกณฑ์ทหารโดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ไปออกไปทำงานครับที่มาเลเซียผ่านช่องทางธรรมชาติและอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเขียนแบบสร้างตึกปิโตนัส ก่อนจะกลับเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ใช้ช่องทางธรรมชาติโดยกลับมาตอนนั้นมากับคณะผู้แสวงบุญและบวชที่วัดลำนารายตั้งแต่ปีนั้นครับ สำหรับการใช้ชื่ออลงกตพลมุกก็เพื่อจะหนีทหารโดยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับนายอลงกตตัวจริงขณะที่เจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าถูกสวมรอยครับนอกจากนี้ตำรวจยังได้เปิดคลิปเทศนาของอดีตหลวงพ่ออลงกตก่อนลาสิกขาโดยบอกว่ามีความสุขที่ได้มีโอกาสบอกเล่าเรื่องราวที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธาและที่ผ่านมาทำงานเป็นประโยชน์มากว่า สามสิบ ปีและบอกว่าตัวเองเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ญาติโยมเห็นและติดตามมานานแต่อีกด้านก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญและเป็นเรื่องผิดต่อทางโลกบ้านเมืองและขอถวายความรู้แก่พระสงฆ์ว่าการที่เราบวชเป็นพระอีกด้านเรามีกฎหมายบ้านเมืองที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นี่คือเรื่องราวนับตั้งแต่เริ่มที่ทำให้พระอลงกตกลายเป็นอดีตหลวงพ่ออลงกตจากผู้ที่ได้รับฉายาว่าเทพเจ้าเอสกลายเป็นผู้ต้องหาในคดียักยอกซึ่งมีมูลค่าเกินกว่าพันล้านในที่สุดนะครับ